สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนตัวแทนจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายกนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะมาที่โรงเรียนวัดพลอยกระจ่างศรีนะคะ เพื่อมาดูร้านกิจกรรมร้านค้าสหกรณ์นะคะ ซึ่งร้านค้าสหกรณ์ในโรงเรียนวัดพลอยกระจ่างศรีเป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการพระราชดำรินะคะ วันนี้เราจะพาเข้าชมโดยการสัมภาษณ์คุณครูผู้สอนสหกรณ์นะคะ แล้วก็เด็กนักเรียนประธานคณะกรรมการเหรัญญิกเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววิรพร พานกระดึงนักวิชาการสหกรณ์ปฏิบัติการสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายก วันนี้เราได้รับเกียรติจาก คุณครูจากโรงเรียนวัดพลอยกระจ่างศรีนะคะ สัมภาษณ์เกี่ยวกับการอบรมครูผู้สอนวิชาการสหกรณ์ในโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะดิฉันวัชชนวรวัฒน์ค่ะ
คืออยากทราบว่าหลังจากที่คุณครูไปอบรมครูเครือข่ายครูผู้สอนวิชาสหกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูได้นำความรู้ที่ได้รับจากท่านวิทยากรต่างๆ ที่ให้ความรู้กลับมาสอนให้นักเรียนในโรงเรียนของเราบ้างอย่างไรบ้างคะ
ค่ะหลังจากที่ไปอบรมมาแล้วนะคะ ก็นำการจัดการเรียนรู้เนี่ยมาบูรณาการนะคะสอนกับนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .6 เลยนะคะ
อาจารย์บรรจุวิชาอะไรตามแบบที่ได้อบรมมาค่ะ เช่นหลักการอุดมการณ์วิธีการสหกรณ์หรือการน้อมนำพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง พวกนี้อาจารย์ได้นำเข้ามาสอนนักเรียนทั้งหมดด้วยไหมคะ
ค่ะเริ่มสอนเด็กจากอุดมการณ์หลักการสหกรณ์วิธีการสหกรณ์นะคะ แล้วก็การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้ในแต่ละวิชานะคะ แล้วก็นำการบูรณาการสหกรณ์เนี่ยเข้าไปในกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ โดยการบูรณาการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันตีรัตน์ใจวงคำนะคะ วันนี้ก็ มาสัมภาษณ์น้องๆที่โรงเรียนวัดพลอยกระจ่างศรีนะคะ ซึ่งโรงเรียนนี้นะคะก็มีกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตสัมภาษณ์กรรมการแล้วก็ ประธานนะคะของโรงเรียน อยากให้น้องช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเบญสุนีศรีนาคสุขได้รับ ตำแหน่งประธานสหกรณ์ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิพพรประมาศได้รับตำแหน่งเป็นกรรมการค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงออนไพรินวงศ์คองเขื่อนได้รับตำแหน่งเป็นเหรัญญิกค่ะ
ทีนี้พี่ก็อยากจะทราบนะคะว่า กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนนะคะได้ ให้ประโยชน์หรือว่าได้ให้อะไรกับน้องๆบ้างในการที่นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
ได้รู้เกี่ยวกับการทำบัญชีค่ะ นำความรู้ที่ใช้ไปสร้างอาชีพค่ะ ประหยัดค่ะ
ค่ะทีนี้นะคะพี่ก็อยากจะให้น้องเล่านิดนึงนะคะว่าหลังจากที่เราขายของนะคะในแต่ละวันแล้วเนี่ยเราทำยังไงต่อ
ทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ แล้วก็เอาเงินที่ได้มาให้คุณครูวัชชนตรวจสอบค่ะ
ค่ะหลังจากนะคะที่น้องทำหน้าที่คณะกรรมการร้านสหกรณ์เสร็จแล้ว ทีเนี้ยในกรมส่งเสริมของพี่อ่ะมีการออมความดี แล้วน้องมีการออมอะไรบ้างคะที่โรงเรียน
มีการออมเงินค่ะ แล้วก็ มีที่คุณครูวัชชนแจก สมุด ออมความดีค่ะ ก็ ทำบัญชี
น้องนะคะน้อง มีออมไหมคะ
มี
น้องทำไงบ้างเอ่ย
เหมือนกัน
ทำเหมือนกันทุกคนทุกชั้นเรียนที่โรงเรียนวัดพลอยกระจ่างศรีจะมีการออมทุกชั้นเรียนใช่ไหมคะอ๋อเราเป็นเล่มสีม่วงที่ของกรมส่งเสริมแจกใช่ไหมคะที่เขียนว่าออมความดี ค่ะร้านสหกรณ์นะคะร้านสหกรณ์นักเรียนโรงเรียนวัดพลอยกระจ่างศรีนอกจากจะมีการขายสินค้าให้กับนักเรียนในราคาทุนแล้วนะคะยังมีการทำออมความดีเพื่อเป็นการออมเบื้องต้นให้เด็กเยาวชนของชาตินะคะขอบคุณค่ะ
หนูอยากจะเป็นหมอรักษาคุณพ่อตอนไม่สบาย
ขอให้หนูได้เป็นหมอขอให้สมดังใจ
หนูจะเป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
ขอให้เป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
พี่เบิร์ต
จ้า
หนูอยากเป็นทหารนั่งบนรถถังที่คันใหญ่ๆ
ขอให้ได้เป็นทหารที่กล้าหาญชาญชัย
หนูจะเป็นพยาบาลคอยดูแลคนไข้
ขอให้เป็นพยาบาลพูดหวานจับใจ
หนูจะเป็นตำรวจเป็นผู้หมวดจับผู้ร้าย
ขอให้เป็นตำรวจเป็นผู้หมวดปืนไว้ ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรอยากเป็นสิ่งใดขอให้สมดังใจได้เป็นดังฝัน แต่มีอีกอย่างที่สำคัญ เหนือสิ่งใดนั้นคือเป็นคนดี